สวัสดี เป็นพระโสดาบันดีกว่าเป็นจักรพรรดิ ปัฏฐัพยา เอกรัชเชนะ สักคัสสะ คามเนนวา สัพพโลกา ธิปัจเจนะ โสตาปฏิพลังวรัง โสดาปัตติผลประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ ในแผ่นดิน กว่าการไปสู่สวรรค์ หรือกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะแก่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้จ้างบุตรชื่อ กาละ ไปพระวิหารรักษาศีลอุโบสถฟังธรรม แรกๆเขาก็รักษาอุโบสถ แต่แอบนอนไม่ยอมฟังธรรม แล้วรับค่าจ้าง ต่อมาบิดาเพิ่มค่าจ้างให้เขาก็ตั้งใจ จดจำบทธรรม ฟังไปปฏิบัติจนบรรลุพระโสดาบันพระโสดาปัตติผล คือเป็นพระโสดาบันและปฏิเสธค่าจ้าง เมื่อพระศาสดาเสด็จมายังบ้านเศรษฐี จึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสภาษิตข้างต้นนี้ว่า เป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระโสดาปัตติผลประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เป็นใหญ่กว่าการไปสู่สวรรค์กว่าความเป็นใหญ่ในโลก ทั้งปวง พระโสดาบันก็ประเสริฐกว่าความเป็นจักรพรรดิกว่าสวรรค์ และพรหมโลกรวมยี่สิบหกชั้น กว่าโลกทั้งปวงคือใหญ่กว่าความเป็นนาคเป็นครุฑเป็นเปรต ทำให้พ้นอบายและไม่เกิดในภพที่แปดอีก สาธุสาธุขอทุกคน จงเจริญในธรรมเป็นพระโสดาบันกันทุกคนนะครับขึ้นไปสวัสดีครับ